ครับก็สวัสดีครับ ผมวอร์มท่าเสานะครับ วันนี้ก็พวกผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็ตั้งแต่ปีใหม่ก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ก็หายไป สองสาม อาทิตย์เลยนะครับ นี่ครับก็วันนี้ มีโอกาสนะครับเอาเหรียญ หลังเจ้าพระยานะครับ มาทำให้นะครับวันนี้นะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ หลังเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการดูเหรียญรุ่นนี้กันนะครับ ก็เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับเนื้อทองแดง ก็ถือว่าออกแบบได้สวยงามนะครับนี่นะครับด้านหน้านะครับด้านหลังเป็น เจ้าพระยานะครับอภัยภูเบศรนะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีทั้งเนื้อทองคำนะครับ เนื้อทองคำเนื้อเงิน แล้วก็เนื้อเงินลงยานะครับ แล้วก็เนื้อกระไหลทอง เนื้อนวะนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดง อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง ก็ ขั้นแรกนะครับ เหมือนเดิมครับ วิธีการดูนะครับ ก็ จดจำใบหน้าหลวงพ่อนะครับ จดจำใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับ จดจำใบหน้าให้แม่นนะครับ <coughs> เนี่ยนะครับ ใบหน้านี่เลยนะครับ นี่นะครับ จดจำใบหน้าให้แม่นนะครับ คมๆเงี้ยครับดูเม็ดตานะครับนี่นะครับ ดูปากนะครับ นี่ ปากคมๆต้องคมแบบนี้นะครับ ของแท้ๆนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าของเก๊นะครับ ที่ให้จดจำใบหน้านะครับ เพราะว่าถอดมาน่าจะเพี้ยนนะครับนะครับ เนี่ยนะครับ ต้องดูใบหน้าก่อนนะครับ ดูใบหน้าของท่านก่อนนะครับ ดูให้คมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็พื้นผิวนะครับ พื้นผิว ต้องไม่บวมไม่เบลอนะครับ ต้องตึงนะครับนี่ครับ ตึงแล้วเกิดเสี้ยนนะครับ โดยธรรมชาตินะครับ ของการปั๊มนะครับ ปั๊มด้วยความแรงนะครับ ก็ผิวจะตึงนะครับ แล้วเสี้ยนที่เกิดเป็นธรรมชาตินะครับ คือเนื้อโลหะวิ่งนะครับ เนื้อโลหะจะวิ่งออกนะครับ เนี่ยนะครับ เกิดธรรมชาตินะครับ เนี่ยจะมีเสี้ยนวิ่งเพียบเลยนะครับ เนี่ยครับ พื้นผิวจะตึงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่า ดูไม่ยากนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เบสิกพื้นฐานทั่วไปนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เส้นขนแมวเหมือน วิ่งเข้าหาหลวงพ่อนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ทั้งเหรียญเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ชัดชัดเจนนะครับ เนี่ยครับ คมๆนะครับ เนี่ยครับ เป็นขนแมววิ่งเข้ามานะครับ เหมือนหลวงพ่อเบ่งรัศมีนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมบอกประจำอยู่แล้วนะครับ ใครที่ติดตามผมอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะรู้นะครับ เบสิกการดูนะครับ พื้นฐานนะครับ เนี่ยครับ เส้นขนแมวจะวิ่งเข้ามานะครับ คมๆนะครับ เนี่ยนะครับ ต้องคมๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ทั่วทั้งเหรียญเลยนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือต้องคมเป็นแท่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ คมเป็นแท่งนะครับ เป็นสันเลยนะครับ เนี่ยครับ ของเก๊มันจะไม่ไม่คมแบบนี้นะครับ ของเก๊มันจะตื้นๆนะครับ ตื้นๆ จะไม่คมชัดแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ วันนี้คมมากนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยดูยันนะครับ คมๆเลยนะครับ ต้องดูให้คมนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ครับ ก็ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็น่าถือว่าน่าเก็บน่าใช้นะครับ ก็ราคายังไม่แพงนะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็ดูพื้นผิวเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูใบหน้าหลวงพ่อจำได้แล้วก็ดูพื้นผิว ให้คมไม่เกิดเสี้ยนนะครับเหมือนรัศมีเปล่งนะครับ เดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือนะครับ คมๆนะครับ คมชัดนะครับเนี่ยนะครับ คมชัด ไม่ ไม่ล้มไม่อะไรนะครับ ตัวหนังสือจะคมเป็นแท่งอย่างนี้นะครับนี่นะครับ นี่ครับก็ ต่อไปนะครับ ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลัง นี่นะครับ ด้านหลังก็ดูพื้นฐานนะครับ พื้นฐานด้านหลังก็ ดูรอยเจาะหูนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ รอยเจาะหูต้องปิ้นนะครับ ธรรมชาติ ของการเจาะอยู่แล้วนะครับ ต้องปิ้นเห็นไหมครับ ต้องปิ้นไม่มากก็น้อยนะครับ ต้องปิ้นอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ปิ้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมซูมไปดู นี่นะครับ นี่ครับ ต้องปิ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูอีกอีกฝั่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ ปิ้นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ แล้วหูตรงนี้นะครับ จะต้องไม่ซ้อนนะครับ จะต้องไม่มีเส้นซ้อนนะครับ ถ้ามีเส้นซ้อนคือว่าถอดมาเลยครับ เป็นเหรียญถอดนะครับ เนี่ยนะครับ จะต้องมีปิ้นอย่างนี้นะครับ ปิ้นออกมาปิ้นเดียวนะครับ ไม่มีซ้อนนะครับ ถ้ามีซ้อนนี่ก็ วางวางได้เลยนะครับ วางได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญถอดนะครับ ถ้าหูตอนซ้อนนะครับ เนี่ยนะครับ ต่อไปนะครับ พื้นผิวเหรียญนะครับ เหมือนด้านหน้าเลยครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ ถือว่าดูง่ายนะครับ ดูง่าย เหมือนด้านหน้านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ พื้นผิวเหรียญต้องตึงนะครับ ตึงแล้วจะเกิดเสี้ยนนะครับ เหมือน เส้นขนแมววิ่งเข้าหา วิ่งเข้าหาเจ้าพญานะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ แน่ไหมครับ ผิวจะตึงนะครับ เนี่ยครับ ตึง ผิวจะตึงมากๆนะครับ เนี่ยครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของการ การปั๊มนะครับ ผิวเหรียญนะครับ ต้องตึงนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมเรามีเสี้ยนครับ เยอะๆเลยครับ เยอะมากๆนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เสี้ยนตรงนี้เกิดธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เป็นการตั้งใจทำนะครับ เนี่ยนะครับ เสี้ยนนี้นะครับ เนี่ยครับ แทบทุกเหรียญเลยนะครับ เหรียญปั๊มนะครับ จะเกิดแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เสี้ยนอย่างนี้นะครับ เนี่ยไหมครับ ตึงๆแล้วเกิดเสี้ยนนะครับ เนี่ยครับ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยแล้วดูความคมไหมครับ เนี่ยครับ ดูความคม ดูใบหน้าไหมครับ เนี่ย เม็ดตานี่คมมากๆนะครับ เนี่ยเปลือกตึงเปลือกตานะครับ ของเก๊นี่ถอดไปนี่ตรงนี้จะไม่คมนะครับ จะตื้นเลยนะครับ จะตื้นหน้าจะเพี้ยนเลยนะครับ ผมถึงบอกประจำนะครับ คลิปผมทุกแทบทุกคลิปนะครับ จะให้จดจำใบหน้าก่อนนะครับ ถ้าหน้าเหมือนแล้วค่อยพิจารณาจุดอื่นนะครับ ถ้าหน้าไม่เหมือนนี่คือ วางได้เลยนะครับ วางได้เลย เพราะว่าเขาถอดไปนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อเนี่ยจะเพี้ยนนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ตัวหนังสือนะครับ ต้องคม คมเป็นแท่งนะครับต้องเป็นแท่งคมเป็นแท่งนะครับไม่ล้มนะครับ คือไม่ล้มนะครับแล้วต้องคมคมเป็นแท่งอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ แบบนี้เลยนะครับคมมากๆนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่ครับ เม็ดไข่ปลาต้องคมๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ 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 ก็ต่อไปนะครับด้านหลังนะครับ อีกจุดนะครับธรรมชาตินะครับ เมื่อตัดมาแล้วนะครับจะต้องปิ้นหลังนะครับ เนี่ยครับผมจะบอกประจำนะครับเนี่ยจะต้องปิ้นนะครับต้องมีรอยปิ้น ปิ้นนี่คือจะปิ้นแล้วล้มนะปิ้นแล้วพับนะครับของเก๊ปิ้นนี่เขาจะปิ้นเท่ากันหมดเลยนะครับ คือถ้าของแท้นี่เขาจะเกิดดึกโดยธรรมชาตินะครับเกิดโดยธรรมชาติก็จะปิ้น เยอะบ้างน้อยบ้างนะครับเป็นธรรมชาตินะครับคือไม่เท่ากันนะครับของเก๊นี่คือเหมือนจงใจปิ้นนะครับคือจะเท่ากันหมดเลยนะครับเท่ากันทั้งเหรียญเลยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวดูของแท้นะครับจะปิ้นเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับปิ้นพับเข้ามาข้างในนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับของแท้ปิ้นนี้นะครับ ปิ้นเยอะบ้างเห็นไหมครับเนี่ยเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับเห็นไหมครับเนี่ยแต่ต้องปิ้นนะครับธรรมชาตินะครับธรรมชาติเหรียญปั๊มนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับตรงนี้น้อยเห็นไหมครับ ตรงนี้เยอะเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมทั้งเหรียญเลยนะครับต้องปิ้นนะครับ เนี่ยครับ ของเก๊บางทีปิ้นเป็นกำแพงนะครับขึ้นเป็นสันเลยนะครับ แล้วไม่พับด้วยนะครับปิ้นตรงเลยไงก็ เก๊นะครับของเก๊นะครับจะเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่นะครับเนี่ยครับปิ้นแล้วพับเข้ามานะครับ เนี่ยครับปิ้นตรงนี้มันเกิดจากการตัดนะครับ เกิดจากตัวตัดนะครับนี่ครับหูปิ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็ สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็ จบตัวตัดเสมอนะครับจบที่ตัวตัดนะครับก็จะ หาจุดจบได้ง่ายนะครับเดี๋ยวดูตัวตัดนะครับนี่ครับก็ภาพปีสองพันห้าร้อยขึ้นมานะครับก็จะบอกประจำอยู่แล้วนะครับ ตัวตัดนะว่าปีสองพันห้าร้อยนะครับนี่นะครับ ก็จะตัดครึ่งนึงครึ่งนึงฉีกขาดนะครับ เดี๋ยวไม่ชัดนะครับ เนี่ยครับตัดมาครึ่งนึงครึ่งนึงฉีกขาดอย่างนี้นะครับภาพปีสองพันห้าร้อยขึ้นมานะครับจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ตัวตัดยุคเดียวกันนะครับจะตัดแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ครึ่งนึงแล้วครึ่งนึงฉีกขาดนะครับอาจจะครึ่งบ้างไม่ครึ่งบ้างนะครับนี่เป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยนะครับต้องมีทั้งเหรียญนะครับทั่วทั้งเหรียญนะครับเห็นไหมครับบางทีกินเต็มใบบ้างนะครับไม่เต็มใบบ้างเห็นไหมครับ ครึ่งนึงบ้างไม่ครึ่งนึงบ้างนะครับอันนี้คือเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยครับ แล้วเมื่อฉีกไปแล้วนะครับต้องเป็นเม็ดทรายแบบนี้นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับอันนี้คือ แบบแท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายตัวตัดจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวลองดู ลองลงกล้องให้ดูนะครับนี่เห็นไหมครับ เหมือนเหรียญทั่วไปเลยครับเหรียญสันติบาลนะครับเหรียญงูเล็กอะไรเงี้ยครับตัวตัดจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับถ้าปีสองพันห้าร้อยขึ้นมานะครับแทบทุกเกจิเลยนะครับก็จะตัดแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ คือยุคเดียวกันนะครับเนี่ยนะครับทั่วทั้งเหรียญนะครับ เนี่ยครับฉีกขาดแล้วเป็นเม็ดทรายอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ฟันตัดกินมาแล้วฉีกขาดเป็นเม็ดทรายไหมครับเนี่ยครับ เยอะบ้างน้อยบ้างนะครับเป็นธรรมดานะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับท่านไหนติดตามผมอยู่แล้วก็จะรู้อยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับน่าจะ เข้าใจนะครับน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็เป็นการทบทวนนะครับเรื่องตัวตัดนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับเต็มมีดบ้างไม่เต็มมีดบ้างไหมครับเนี่ยฝั่งนี้จะเต็มไหมครับ แต่ต้องมีฉีกขาดไหมครับเนี่ยเห็นไหม ทั้งเหรียญนะครับทั้งเหรียญเนี่ยครับ แล้วก็อีก จุดนะครับลืมบอกไปนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมีที่พบเจอนะครับจะมีสองบล็อกนะครับมีสองบล็อกนะครับ ก็ จะมีบล็อกนวะนะครับนวะตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าวัดนะครับตรงคำว่าวัดนะครับคำว่าวัดเนี่ยจะมีเส้นแตกมาตรงไม้หันอากาศนะครับ จะมีเส้นแตกยาวมาตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นบล็อกนวะนะครับบล็อกนวะหรือ เนื้อนวะนะครับถ้าเป็นเนื้อนวะก็จะมีแตกมาเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี เนื้อทองแดงนะครับแต่ว่าเป็นบล็อกนวะนะครับก็จะเหมือนนวะนะครับนวะก็จะมีไม้อากาศแล้วมีเส้นแตกออกมานะครับเนี่ยครับ ก็ตรงนี้ถ้ามีตรงนี้ก็โอกาสจะเป็นเนื้อนวะก็มีนะครับแต่ว่าก็มีเนื้อทองแดงเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับแต่เหรียญนี้เป็นบล็อกแม่นอากาศไม่ได้แตกมานะครับ เนี่ยครับแม่นอากาศตรงนี้นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เนี่ยครับตรงคำว่าวัดตรงนี้นะครับ จะแตกวิ่งมานะครับเหมือนที่ผมชี้นะครับเนี่ยครับแต่เหรียญนี้ไม่ใช่บล็อกนวะนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับแต่เนื้อทองแดงบล็อกนวะก็มีนะครับเนี่ยครับก็จะมีเส้นแตกตรงนี้นะครับ แล้วก็เนื้อนวะเลยก็จะแตกทุกเหรียญนะครับเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ ก็นี่ลืมบอกไปนะครับ ครับก็ เหรียญรุ่นนี้กับเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ หลังเจ้าพระยาก็ถือว่าราคายังไม่แพงนะครับยังไม่แพงยังน่าเก็บนะครับ เนี่ยครับก็ออกแบบได้สวยงามนะครับ ออกแบบได้สวยงามเหมือนหลังรอห้านะครับคล้ายๆกันครับก็แขวนเหรียญเดียวได้ถึงสองพุทธคุณนะครับเนี่ยนะครับ ก็ วิธีการดูครับมันก็มีเพียงเท่านี้นะครับวันนี้นะครับก็เนื้อทองแดงนะครับ ก็ถ้าดูแล้วเป็นประโยชน์นะครับหรือชอบนะครับก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าอาจมีคลิปเหรียญไหนมาทำให้ดูนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดนะครับไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ครับก็วันนี้เพียงเท่านี้ครับครับก็ สวัสดีครับ